สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการแต่งลูกนะครับ ลูก เท่าไข่ไก่แล้วนะครับก็จะเป็นรุ่น รุ่นเชือกสีเหลืองนะครับเนี่ยรุ่นนี้ รุ่นเชือกสีเขียวก็กำลังจะเริ่มโตแล้วก็จะจะไล่เต้าแล้วเออจะไล่เต้าด้วยแล้วก็ไล่ โยงด้วยนะครับเพราะว่า มันได้น้ำดีเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับตกมาสอง สองวันแล้วนะครับ แล้วมันธรรมชาติเขาก็เลย นะครับ ธรรมชาติเขาคัดสรรเองนะครับเห็นไหม ธรรมชาติเขาดีดออกเลยนะครับเขาดีดออก แต่ว่าก่อนที่ให้เขาดีดออกเราก็ต้องมาจัดการนะครับ ให้เขา พอดีกับลำ ลำลำกิ่งด้วยกับต้นด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะสร้างอาหารพอดีนะครับ ก็เป็นวิธีการหลากหลายนะครับทุเรียนไม่ไม่ไม่มีไม่มีข้อจำกัดแล้วแต่ ผู้ทำนะครับจะจะดีไซน์จะออกแบบ ในส่วนของเจ้าของยังไงนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็คือการปฏิบัติตามขั้นตอน นั้นๆนะครับ ไม่ได้ว่าเอ้ยสวนนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นอะไรเนี้ย ไม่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  fix นะครับไม่ fix ขอให้จุดประสงค์เดียวกันนะครับก็คือผลผลิต รอดแค่นั้นเองนะครับ สูตรใครสูตรคนนั้นนะครับแล้วแต่พลิกแพลงกันใช้ได้ ทุนเราไม่เหมือนกันนะครับทุนเราบางคนมีทุนน้อยบางคนมีทุนมากเฮ้ยฉันคิดแค่นี้ฉันอยู่ได้ฉันคิดแค่นี้ฉัน ฉันมีผลผลิตขายนะครับอลองดูนะครับ บางทีเราไปลงในรายละเอียดเยอะก็มีค่าใช้จ่ายตามมานะครับ รุ่นรุ่นรุ่นไข่ไก่นี้ก็เริ่มที่จะวันนี้จะมา ซอยรุ่นรุ่นนี้นะครับจะมาซอยรุ่นนี้ให้ลงแล้วก็ซอยรุ่นเล็กด้วย ซอยรุ่นที่เป็นเอ่อเท่านิ้วก้อยก็มีหัวแม่มือก็มีนะครับ ก็ ไม่ได้ทำงานหลายอย่างแล้ว ก็เลยวันนี้ฝนตกก็เลยถือโอกาสมาดูใบด้วยแล้วกันนะครับเห็นไหม ได้น้ำดีฝนตกดีนะครับเห็นไหมครับแตกใบอ่อนแล้วนะครับ แตกทุกอนูนะครับ ผมซื้อศูนย์ สามสิบ สามสิบมาแล้วนะครับ จะพ่น บวกกับแคลเซียมโบรอนบวกกับ กับเอ่อ เป็น เฮกซาโคนาโซลนะครับ นี่ครับ ใบนี้มันได้น้ำดีนะเห็นไหม เบลเลอร์เทอร์เลยนี่ฮะแต่ ก็มีใบบางส่วนที่เล็กนะครับเนี่ยแต่นี่ได้น้ำดีนะครับดูสิฮะ กำลังเพเลยนะครับ อันนี้ก็มา เยอะเลยนะครับ นี่ครับทีนี้เราก็ต้องมาเติมจริงๆวันนี้ผมจะเติมใบนะ ผมจะฉีดใบ แต่ฝนฝนเปียกหน่อยเดี๋ยวดินมันนิ่มหน่อย แล้วใบมันเปียกก็เลย จะน่าจะฉีดพรุ่งนี้ นะครับกำหนดการนะครับแล้วก็เลยมาถ่ายทำให้กับผู้ชมได้สนใจที่สนใจได้ดู นะครับ ลักษณะลูกก็เหวี่ยงไปหมดไปเจ็ดลูกนะครับมันคาไปที่บนต้น อีกลูกหนึ่งนะครับที่โดนพายุนะครับ โดนพายุเมื่อวันที่เก้าแล้วฟ้า ฟ้าลงก็ ลูกค้า ก็ สเมิร์ตพังไปสาม สองตัวสามตัวนะครับ ก็ได้ไป ทำการซ่อมบำรุงให้แล้ว ในเรื่องของการเปิดไฟในช่วงของฟ้าผ่านะครับระวังนะครับปิดไว้นะครับไม่ต้องใช้ รีบปิดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น อะไร มันเป็นเป็นพอฟ้าที่ที่อย่างเคสที่ที่ลงนะครับ ที่สวนกล้วยเนี่ย ก็มันผ่าหม้อแปลงแล้วไฟมันก็จะลงหาที่ลงเนาะ มันก็จะไปหลอดไฟหลอดอะไรระเบิดหมดเลยครับ ไฟมันแรงมากแล้วก็สับคัทเอาท์ สับคัทเอาท์เนี่ยมันกระโดดกระโดดข้ามคัทเอาท์เลยนะครับ ไฟมันแรงมันกระโดดข้ามเลยนะ นะ submerse ที่เขาออกแบบมามันมีปลั๊กเสียบนะฮะ ปลั๊กเสียบเนี่ยก็ช่วยได้นะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ดึงออก แต่ว่ามันก็จะมี รอย spark รอยรอยเชื่อมจุดให้มันแน่นๆนะ เวลาเราใช้อะมันต้องให้เสียบแน่นๆเวลาไม่ใช้ก็ดึงออกดึงปลั๊กตัวตัวผู้ออกนะมันก็จะไม่ข้ามมาแล้วมันจะไม่กระโดดมาแล้ว นะถ้าฟ้าผ่าปุ๊บมันกระโดดปุ๊บมันก็ทำงานใช่ไหมพอมันทำงานปุ๊บมันก็ โอ้โหไฟมหาศาล ระเบิดครับ ต่อให้คุณปิดคัทเอาท์ยังไงมันก็กระโดดข้ามคัทเอาท์ อันนี้ อ่ะมา ฝากฝากกับ ส่วนผู้ผู้ที่ใช้ไฟกับ submerse นะเอา เอาเรื่องไฟฟ้าด้วยแล้วกันเนาะ เผื่อเผื่อมีประโยชน์บ้างนะ เพราะว่าถ้ามันผ่ามาแล้วแล้วมันกระโดดข้ามมันก็ submerse ทำงานเลยนะ แล้วมันทำงานโดยที่ไฟมันเยอะๆนี่ก็ไหม้ครับ ไหม้ครับก็เสียตังค์ซื้อซื้อซื้อใหม่ก็ สี่พันแปดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย อย่างเดียวอย่างเงี้ยสองแรงก็ สี่พันแปดร้อย นะ ไอ้ control โซลาร์เซลล์ ดี ซี ดี ซี ก็ ห้าพันแปดร้อย นะครับเสียตังค์นะครับเสียตังค์ ฉะนั้นเดี๋ยวผมไปหาวิธีการใหม่ก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับเรื่องของความเสียหายในช่วงฤดูฝน เป็นเช่นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ไปดูต้นนี้ก่อนนะ ลูกก็ประมาณ กิโลสองกิโลแล้วนะครับสองกิโลแล้วไอ้ตัวไหนที่มันแพ้ก็จะไอ้ตัวไหนที่มันสู้กับเพื่อนไม่ได้นะครับ มันก็จะสลัดร่วงไปนะครับลูกเท่ากำปั้นเท่าอะไรเนี่ยผมก็เลยเดินซอยออกนะ นี่ครับ นี่ครับกิ่งขนาดนี้ นะครับอ้าวเห็นไหมเนี่ยกิ่งขนาดนี้สองลูกกำลังดีนะครับ ห่างห่างคืบนึงนะครับเห็นไหม เมื่อก่อนมันมีอยู่แถวนี้นี่เห็นไหมผมผมผมคลิปออก แล้วลูกมันจะกลมสวยนะครับเห็นไหม ถ้ามันพอดีเนี่ยครับอย่างอย่างกิ่งนั้นสามลูกมันมันไอ้กิ่งไอ้ลูกนี้มันไม่สวย มันเล็กนะครับเราก็ต้องคลิปออกมันเราจะได้ลูกสวยในพื้นพื้นนั้นจะได้สวยนะครับ ถ้าเราไม่ทำป๊อกแป๊กหรือเราถ้าถ้าเราทำป๊อกแป๊กก็จะทำอีกรุ่นหนึ่งไปนะครับในโซนนี้ก็จะเป็น รุ่นรุ่นสวยไปนะครับเห็นไหมครับ ถ้าถ้าเราไว้สามลูก เนี่ยลูกนี้มันจะไม่สวยนะมันจะไม่ไปส่งเสริมไอ้สองตัวนี้ นี่ครับวิธีการนะครับ มันก็จะเสียโอกาสไอ้สองตัวนี้ไปแล้วไอ้นี้จะไม่ไม่ มันเหลืออีกเดือนนึงนะครับเหลืออีกเดือนนึงก็ ก็ถ้าทำปอกแป๊กตลาดน้อยก็ ก็เอาไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ ก็จะลูกเล็กนะครับ ข้างบนก็ ก็มีลูกงองอด้วยเหมือนกันเนาะข้างบนเนี่ย นี่ฮะ แหนงนี้เดี๋ยวผมมาลิออกนะครับเดินแต่งก็เอาออก นี่นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับ ไอ้เช่นกิ่งนี้นะครับเหมือนกันเห็นไหม สามลูก ลูกนี้ไม่โตนะครับเห็นไหมลูกนี้ก็จะ เสมอกันนะครับ เสมอกัน ถ้าถ้าเราตัดลูกนี้ออกก็มันก็จะมาส่งเสริมลูกนี้ ทำให้ลูกนี้ใหญ่ขึ้นนะครับประมาณสามโลสามโลกว่าสี่โลนะครับ ตัวนี้ต้องเต้าได้แล้วนะครับน้ำหนักมันจะแน่นอยู่ตรงนี้ ถ้าลมมาบ่อยๆก็จะฉีกขาดไป ก็งานที่ทำก็นี่แหละครับคัดกรองนะครับและรุ่นนี้นะครับ นะรุ่นที่ผมจะทำงานณวันนี้ แล้วก็ อีก สามสี่ วันนะฮะเร่งด่วนก็คือรุ่นนี้ นะครับเราเอาเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างนี้ตัวนี้เอาออกเห็นไหม หลอดเดียวขึ้นมาแยกก็เนี่ยตัวนี้แพ้ งอไม่สวยตัวนี้สวยนะครับเห็นไหม นี่ครับ แล้วอย่างกิ่งเนี้ยนะครับก็ได้ไว้อยู่ ไว้ก่อนนะครับให้มันโตเท่าไข่ไก่ก่อนแล้วก็ มาซอยอีกทีนึง มาซอยอีกทีนึง ว่าแล้วก็ เด็ดเลยนี่ฮะ ก็เลือกได้นะครับเพราะว่ามันเยอะทีนี้เราก็ต้องมาจัดการ อย่างคู่นี้สวย หรือก็เอาออกเพื่อส่งเสริมไป นี่ตัวนี้งอ อ่ะก็เหลืออยู่แค่นี้อันนี้ก็เป็ดออก นี่ก็เป็ดนะฮะ คืบหนึ่งสองคืบเนี่ยลูกหนึ่ง ตัวนี้เป็นกอก็ ลูกที่สวยที่สุดอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้ก็สองลูก มีแหนงก็ดึงแหนงออก นี่ครับงานวนๆไปอยู่ประมาณนี้ เนี่ยก็จะมีสองรุ่นนะครับตัวนี้ ก็อันนี้จะเป็นเชือกม่วงนะครับรุ่นเชือกม่วง รุ่นเชือกเชือก เชือกม่วงจะเป็นรุ่น รุ่นสี่นะครับรุ่นสุดท้าย ถ้ามีดอกบานก็เด็ดออกเลยนะครับเพราะว่าไม่เอาแล้วก็เตรียมที่จะฟื้นต้นต่อไป นี่ฮะดอกบานรุ่นดอกบานเนี่ยมีรุ่นนี้ด้วยนี่แต่ร่วงแล้ว เนี่ยมีรุ่นดอกดอกตูมเนี่ยอันนี้ไม่เอาแล้ว เอาออกเลย นะครับแล้วก็มีรุ่นใหญ่เลยรุ่นรุ่นพี่ใหญ่ด้วย มีลูกเดียวต้นนี้ อ้าว ต้องมาต้องมาเต้าแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ใหญ่มาก ก็ยังทรงสวยอยู่นะครับ ห้าโลมั้งเนี่ย อาหารเยอะ นี่ลงรุ่นหางเยะขาวก็มีนะ เหื่อ ดูซิมันจะติดไหม นี่ฮะ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามและรับชมในเนื้อหาสาระ ที่สุชาติสวนพูนเพชรได้นำเสนอนะครับอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมถ่ายสดและ พูดสดนะครับพูดเนื้อหาที่ผมทำแล้วก็ผมจะมาทำในวันนี้นะครับ บางครั้ง คลิปอาจจะยาวยืดนะครับ โอ้โหเหนียวมากเลย แคลเซียมโบรอนนะครับฉีดทุกครั้ง ฉีกจนขาดเลยอะ แคลเซียมโบรอนนะครับ ช่วยในการประสานเซลล์นะครับ ดอกหลังๆรุ่นหลังๆเนี่ยผมฉีดบ่อยๆ ฉีด ตอนดอก ตอนดอกประมาณนี้นะครับเนี่ย ฉีดมาเรื่อยๆเลยนะครับบำรุงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ยารายา บำรุงแคลเซียมโบรอนปุ๋ยน้ำปุ๋ยบำรุงเนี่ยแล้วก็ เขาก็จะแข็งแรงนะครับใส่ทางดินบ้าง อ่ะ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปซอยลูกก่อนเดี๋ยวฝนจะมาอีก นี่รุ่นดอกเอาอยู่ไหม ลองดู นี่รุ่นดอก มะเขือ แล้วก็ไอ้แหนงแหนงนี่ก็เอาออก อย่างปีนั้นสี่ลูกไอ้ลูกที่สี่นั่นน่ะข้างในเล็ก ก็เอาไว้ขายเนาะ <laughs> เสียดาย ในฤดูกาลหนึ่งอาจจะ พอได้ขายบ้าง ฝนตกต้นดินนิ่มเลยนะครับเนี่ย ดินนิ่ม อ่ะอันนี้งอ เอาออก นะ ถ้าต้นไหนงองอก็เอาไว้ก่อนนะถ้าไม่มี เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับถ้าชอบก็ติดตามนะและรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณ ขอบคุณเยอะแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวขอบคุณเดี๋ยวขอบคุณอยู่นั่น อ่ะไปกันแล้วครับ โชคดีในการทำทุเรียนทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ